โอ้
ตกน้ำ
ลงไปลงไปลำ
นั่น
นี
เขียวลงลำเขีย่วลง
ควันออกปากกูเลยอ่ะหินๆด้วยนะ
เอาให้มันเท่ากันเด้อบ่ถ้าบ่เท่ากันบ่เอาเด้
เออ
นิ่งแล้ว
อ
ซ้ำกันแล้ว
คนลุดลำสีน้ำเงิน
ซ้ำกันแล้ว
ลำสีเขียวเสียปอพัทยาหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสักกันมาเลยแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้กี่มาเหลือดีเสียรุดปีมาปออ้าวแน่ใจ สองเดียวครับคนลุดเป็นเรือชนะคนลุดชนะครับสองเที่ยว เข้าเทียบทุนครับคู่นี้ช้างน้อย
รุดเรือสูสีกันนะรุดถ่ายวิดีโอเลย
เรือดีจากอนามัยพลสาจะพายกับเรือดี เสียปอพัทยาหนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยซัดเข้ามาแรกแล้วมาจากไหนเสียปอเสียปออยู่ร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่หนึ่งเรือดีช้างน้อยหนีเข้าเส้นชัย นิ่งแล้วคู่นี้ อาจารย์กับลูกศิษย์ครับร่องน้ำในเรือดี บ่าวแม็กพายโดยบอมปริยาช้างน้อยอยู่รูนอกหนึ่ง สองสามเอาละเว้ยใส่กันมาแล้วเว้ยขบวนกันอยู่ไปแต่ว่าตอนนี้แต่ว่าตอนนี้กี่มาร่องน้ำในเรือดีบ่าวแม็กหนีเข้าเส้นชัย นิ่งแล้ว ลูกน้ำในเรือดีบอมปริยาร่องน้ำนอก เสียปอพัทยาครับแม่ลงท้ายด้วยยาด้วยกันทั้งคู่ หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยฟังกันมาแล้วเว้ยใครบอกกันอยู่กันไปแต่ว่าตอนนี้โตตะปีกี่มาเนี่ยจับเอา เอ๊ะ เอ๊ะ
มึงก็ขึ้นไปตัว
โดน้อยนาวาลูกน้ำในครับเรือดีลูกน้ำนอก
มึงก็ย้ายไปอีกตัวตีนเสียบเล็กนา
ช้างน้อยนาวา
โอ้น้ำเขา น้ำเขาน้ำเขา
คู่นี้ช้างจะฉากออกฉากออก เอาผมรู้สร้างเชียวนี้นะ ช้างน้อยนาวาครับ
โอ้โอ้โอ้มือมือมือ
ลองน้ำในโดน้อยนาวา
เฮียเฮียเฮียไอ้
เออ นิ่งแล้ว ลงไป
โดดลงไป โดดลงไปอีก เออ
หนึ่ง สองสามเอาละเว้ยเซ็งกันมาละเว้ยตะคนตะนี้ตะคนตะมีกี่มาโดนน้อยมาไล่ตีมาไล่ตีมาไล่ตีมาพรวดเข้าเส้นชัย
ไปก่อนหมู่เลย
เอาละครับลอยลำเข้าเทียบทุน คู่นี้เขาเคยได้หนึ่งวันสองล้านวิวแล้วเมื่อวานนี้ ลงน้ำในครับเรือดีเสียปอวัทยาลงน้ำนอก เสียบอมปอวรัตยาหนึ่งสองสามออกมาแล้วเอาละวะแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้กี่มาให้บอกให้อยู่กันไปบอมปอวัทยาหนีเข้าเส้นชัย <laughs> เออมันบอกผิดลำเหรอ เออมันบอกผิดลำเหรอเอ้ย
เฮ้ยเฮ็ดแหลมผมเห็นลำนั้น ได้มาแล้วเออ
เอาละครับ โดน้อยนาวา ลูน้ำที่สองครับตัวเรือลำสีชมพู ลูน้ำในเรือดีเป่าแม่ขับพายโดยบอมปอวิทยาซุ้มใหญ่ หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยเดี๋ยวที่สองกับสนามตะวันตะนี้ตะวันตะปีกี่มาเอาละเว้ยดาวแล้วนะดาวแล้วนะอะไรปีกี่เข้าเส้นชัย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
แค่ไหนแค่ไหน
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับมือฟาดฝาแล้วครับ
โอ้ยเชื่อหนึ่งกัน
เออ เนี่ยแต้มกูเรียบร้อ้ยครับเออเออ
โอ ย
เออ เออเป็นไหนเฮีย
โม่บ่ไหวบ่ไหวเขาจังดูบ่ไหว เอาดูดู
เอาละครับเที่ยวกับสายน้ำเที่ยวที่สองกับลงน้ำแดงโดน้อยนาวาแว่นๆครับลูกพ่อบ่าวแม็กแต่ว่ามาเจอกับอาจารย์
จังดูเอ อจังดูนะเออ
หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยแต่คนตอนนี้แต่คนตอนนี้กี่มาใครบอกให้อยู่ใครไปโดน้อยนาวาโดน้อยนาวาไหลหนีเข้าเส้นชัย
เออเออจังดูเออจังดูเออเออเออ
เอาละครับต่างคนต่างขาด ลงน้ำแดงครับเรือดีบ่าวแม็กลงน้ำน้ำเงินโดน้อยนาวาปอน้ำโชคหรือว่าธนาคารเจดีบีที่ไม้กับเพื่อปอน้ำโชค หนึ่งสองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยธนาคารเจดีบีต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างมีกี่ไม้ให้หมดไปอยู่ไหมเอาละเว้ยปวดมามันเข้าเส้นชัย เอาละครับช้างน้อยนาวาลูกน้ำที่สองลูกน้ำที่หนึ่งเรือดีบ่าวแม็กพายโดยบอมปอและยาคู่นี้ก็เป็นคู่กัดกัน หนึ่งสองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสัตว์มาแล้วไม่เคยบอกกันอยู่กันไปเรือดีบ่าวแม็กหนีเข้าเส้นชัย เอาละครับสามลำลูกน้ำที่หนึ่งเรือดีในนามคนลุ้นบรรท่า ลูกน้ำที่สองบอส น้อยนาวาลูกที่สามโดน้อยนาวาแป๊บ หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละเว้ยสามลำเลยครับไล่เบียร์ไล่เสียไล่เสียครับตีแรงเสียมาตีแรงเสียมาใครบอกใครอยู่ใครไปไล่เป้มาเอาละเว้ยใครชนะ เข้าเส้นชัย